สถานีต่อไป ใครจะรู้ แต่ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ที่จุดจุดนี้ โดยประตูสู่ความสุขจะเปิดด้านหน้า โปรดเดินตามเสียงหัวใจของท่านไปค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อความสุขแก่เพื่อนมนุษย์ เพื่อนพ้อง ครอบครัว ผู้ที่จำเป็นต้องใช้กำลังใจขณะเดินทาง และคนที่รักท่านอย่างจริงใจ โดยอาจสังเกตได้จากความหวังดีที่มีให้ต่อกัน การกระทำที่ไม่หวังซึ่งผลตอบแทน ขอบคุณค่ะ